ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม พอดีว่าจะมาพูดเรื่องการทำดินหมักนะง่ายๆเลยเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้ก็แล้วกันคลิปจะยาวไป อันนี้เป็นชมที่ทำขึ้นใหม่นะอันนี้เป็นชมที่วันนี้พูดเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ของชวนชม อันนี้มีคุณพี่ บอกว่าทำชั้นเดียวที่ดอกสวยๆให้หน่อยอันนี้ดอกไม่ต้องเอาดอกใหญ่มากนะ ไม่ยอมบานให้นะ หนอนลง โอเคผมว่าสวยแล้วแหละต้นนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนดินใหม่บำรุง แล้วก็จะได้รอตัดเสียบส่วนต้นนี้เป็นสีขาวชั้นเดียวที่ถามเข้ามาว่าทำให้หน่อยก็โอเคทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้หนอนลงดอกนะไม่บานให้ก็ดูแล้วว่าโอเคดอกสวย รออีกนิดนึงก็จะได้ตัดไปเสียบขึ้นงานให้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณน้องไม้อันนี้การเสียบผู้ชม เดี๋ยววันหลังมาพูดว่าในฤดูหนาวๆเนี่ยจะช้าหน่อยนะช้าหน่อย โอเคถอดไม่ได้จะถอดเถอะ หรือจะถอดให้ได้ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวจะพาดูชมเหล่านี้นะที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นพัฒนาใบด้วยการพัฒนาใบอันนี้ อาจจะดูธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าจะมี ข้อพิเศษอยู่นิดนึงจะแตกต่างกับใบไม้ใบชวนชมทั่วไป ก็เดี๋ยวค่อยพูดกันอันนี้มีชวนชมคู่นี้นะครับผมก็ขออนุญาตพี่อ้อเรียบร้อยนะครับผมในการเอารูปพี่อ้อลงในช่องพอดีหลายท่านคงรู้จักพี่อ้อดีนะครับผมที่เราเคยช่วยเหลือพี่อ้ออยู่ประมาณ2 ครั้งนะครับผมก็ครั้งนี้ก็เผื่อท่านไหนอยากจะช่วยเหลือพี่อ้อในระหว่างช่วงที่จะ เปลี่ยนถ่ายจากในช่วงปีเก่าไปหาปีใหม่เนาะก็แล้วกันนะเพราะว่าอาจช่วงปีใหม่อาจจะงานยุ่งอาจจะไม่มีเวลานะครับผมก็อีก30 วันก็คงจะเป็นปีใหม่ปี67กันแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นเพชรบรรณาเสียบกิ่งนะอันนี้เป็นตอ อันนี้ใช้ตอฮอลแลนด์ลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่น 80% มาเสียบกับกิ่งเพชรบรรณานะอันนี้เสียบแบบ ไหนล่ะเนี่ย เสียบแบบพาริมอันนี้เสียบแบบมั่งแท่นนะแบบสองตัวอย่างให้ดูอันนี้จะใบสวยอันนี้ใช้กิ่งแม่พันธุ์ของเพชรบรรณามาเสียบให้ แต่ราคาคือราคาช่วยเหลือนะอันนี้ไม่ได้ผ่านผมสักบาทเดียวนะจากเข้าบัญชีพี่อ้อโดยตรงขออนุญาตพูดนะครับผมขออนุญาต ใช้ ภาพในการประกอบภาพในการทำงานด้วยขออนุญาต ครับผม ก็ ขอ500นะครับผม คือ ผมตั้งราคาที่500นะถ้าไหนให้มากกว่านี้ก็สุดแล้วแต่นะเพราะว่า พอพี่อ้อจะได้ใช้ซื้อแพมเพิร์สด้วยอันนี้คือพี่อ้อตอนนี้กับลูกสาวนะครับผมที่เราเห็นแต่ก่อนจะ ก็มาอยู่อาจจะลำบากกว่านี้นะตอนนี้ที่เราช่วยเหลือกันก็ทำให้อ้อมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ ทางส่วน ที่รับผิดชอบก็มีการช่วยเหลือด้วยนะครับผมอยู่ทาง บ้านพี่อ้อเนาะแล้วก็ช่วยอีกทางนึงครับผมก็ให้สองแม่ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นตอนนี้ก็มีคนมาอยู่ที่ดีขึ้นอยู่นะครับผมก็พี่อ้อไม่มีที่ดินของตัวเองหรอกก็อาศัยที่หลวงนะที่ปลูกสร้างบ้านให้ โอ้อันนี้ไม่สมบูรณ์เนี่ย กิ่งนี้เสียได้ไหมเนี่ยเสียไหม โอเค อันนี้ไม้ที่ทำใหม่ครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ดูแลที่เราดูแลที่ผมดูแลนะที่ วิธีให้น้ำอันนี้คือให้วันเว้นวันนะให้น้ำเป็นวันเว้นวันการให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำยาล้างรากไปด้วยต้องให้น้ำแบบวันเว้นวันจนชมถึงจะได้ดูดซับ อาหารได้เต็มที่ถ้าเราให้น้ำทุกวันทุกวันจะชะล้างนี้หมด จะทำให้ชะล้างพวกยาพวกปุ๋ยทิ้งหมดเราต้องให้แบบวันเว้นวันนะครับผม อันนี้ใบชวนชมที่พัฒนาขึ้นอันนี้เราดูแบบนี้อาจจะธรรมดานะ แต่ว่าก็มีความแตกต่างมีความสวยอยู่นะ จะแตกต่างกว่าใบไม้ทั่วไปใบชวนชมทั่วไปเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บตัวนี้ก็แล้วกันนะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงอันนี้เป็นใบชวนชมทั่วไปจะลักษณะแบบนี้ เห็นไหมจะมีความแตกต่างไหมน่ะเนี่ยทำไมเหมือนกันจังเลย ขายหน้าจังเลย โอเค ยังไม่ชัดเจน ไม้พึ่งใบอ่อนยังไม่ชัดเจน อันนี้ก็ ยังไม่ชัดเจนนะผมต้องการอยากได้ใบโดยดูสีเขียวที่มีเอกลักษณ์ที่สวยนะไม่ต้องการใบด่างนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะมีความสวยจะรอให้ไม้เหล่านี้ สมบูรณ์ขึ้นก่อนนะให้ใบเข้มๆก่อนถึงจะดูออกว่าสวยแค่ไหน คือไม่ต้องการผมไม่ได้สร้างเป็นไม้ใบด่างนะคือใบด่างแบบนี้โอเคธรรมดาไปอันนี้แต่ก่อนผมก็ทำใบด่างนะแบบนี้ธรรมดาเกินไปอันนี้ใบด่างก็มาพัฒนาขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้แบบนี้ จะให้เห็นความแตกต่างนะไม่ใช่ว่าไม่แตกต่างนะ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะอันนี้จะดูใบมนอันนี้จะดูใบยาวเรียวขึ้นแล้วก็ จะมีการพัฒนาไปเรื่อยนะจะมีความแตกต่างกันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกับต้นนี้นะ ก็มีความแตกต่างกันขึ้นนะไม่ใช่ว่าจะยังคงเดิมนะจะมีการพัฒนาไปเรื่อยมีการแตกต่างไปเรื่อย ก็ จะช้านะการพัฒนาชมจะช้าหน่อยเพราะว่าต้องใช้เวลาเป็นแรมปีเลยนะกว่าเราจะสร้างได้แต่ละต้นแต่ละแบบกว่าเราจะทำ ออกมาได้ เรื่องสีสันดอกก็เช่นกัน ก็อาจจะตันนะดอกชมดอกซ้อนดอกอะไรจะเยอะก็เลยทำได้หลายท่านก็ทำแบบโอ้โหได้หลายสีหลายสไตล์กันจังเลย ผมก็เลยกลับมาทำชั้นเดียวนะเริ่มกลับมาทำชั้นเดียวอีกรอบนึง คือมาผสมไม้ชั้นเดียว การทำไม้ชั้นเดียวก็ จริงๆอ่ะชั้นเดียวเวลาออกดอกเต็มต้นเวลาไม้เราอายุมากๆนะจะสวยมากเลยนะถ้าเราเลี้ยงได้สมบูรณ์จะสวยมากเต็มต้น ตัวนี้ผมว่ามั่นใจว่าสวยแน่นอนรอไม่ต้องดูดอกแล้วหนอนลงก็ช่างอีกหน่อยก็รอบำรุงแล้วก็กิ่งใช้ได้ตัดเสียบเลยแต่ต้นนี้โอเคแล้วว่ารู้แล้วเพราะผมตัดดอก มาผ่าดูแล้วว่าโอเคขนาดดอกตูมมันยังสวย เป็นสีขาว ก็สวย ก็คืนนี้ครับผมก็ เผื่อท่านไหนจะช่วยเหลือไปทางสองแม่ลูกนะครับผม ก็ ผมตั้งราคาที่500นะท่านให้มากกว่านี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมตั้งราคาไว้ที่500ส่วนนี้ลูกชายผมอันนี้มันต้องช่วยหรอกมันซนจังนะเขาสนมากเลยบ่าวเนี่ยลูกใครบ่าวเป็นลูกใคร ลูกใครลูกใครลูกพ่อ ลูกชายพ่อเองนะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อซื้อขนมให้กินลูก อันนี้อีกตัวหนึ่งนะใบอีกตัวหนึ่งนะมันมองไม่ค่อยชัดเจนนะเราอาจจะดูแบบนี้อาจจะธรรมดาไปนะจริงๆก็ เขาจะมีความแตกต่างนะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์พวกใบเรื่องใบนะไม่ใช่ว่า ถ้าเป็นไม้ฟอร์มใหญ่เป็นไม้พุ่มแล้วก็จะดูออกดูง่าย แล้วก็จะมีความสวยงามแต่ว่าก็มีความแตกต่างนั่นแหละนะมีความแตกต่างกับไม้ใบทั่วไป เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ โอเคขอบคุณมากมากครับผมคลิปยาวๆจะลงได้ช้านะครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่ช่วยเหลือผมเองก็ขอบคุณด้วยขอบคุณ คุณ ลัคนาด้วยนะครับผมลัคนาที่จันทบุรีนะที่ช่วย ให้ผมอยู่ต่อได้ แล้วก็ขอบคุณคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมคุณประภัยหลักทรัพย์ด้วยที่หนองคาย แล้วก็ ยังขอบคุณอาจารย์นะต้นไม้อาจารย์เมื่อปลูกวางตรงนั้นนะของอาจารย์ถ้าเป็นคุณครูนะครับผมคุณครูพนมวันนะครับผมบุญยเกียรติอยู่ที่ปทุมธานีนะขอบคุณทั้งสามท่านด้วย ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ที่ให้เดือนนี้ผม อยู่คือ ผ่านวิกฤตในเดือนนี้ได้นะขอบคุณมากๆขอบคุณตอนแรกก็เศร้ามากเลยไม่รู้จะ รอดด้วยรอดก็โอเค แล้วก็เริ่มทำงานกันต่อใหม่ทำงานต่อนะ โอเค ก็เริ่มมีกำลังใจที่ดีขึ้นเพราะว่า ก็คือเดือนนี้ก็นั่นแหละค่าโน้นค่านี้ก็สามารถที่จะชำระได้ในเดือนนี้ก็ผ่านแล้วก็เดือนหน้าก็ค่อยว่าใหม่โอเคนะขอบคุณท่านมากๆครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ